สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คือบ้านอาคมอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์ที่รับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะครับช่องของเราจะดูดวงโดยการใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ oracle แล้วก็จะมีศาสตร์การทำนายอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับพี่เข้มต้องหาบรรยากาศสงบๆนะ ต้องหามุมดีๆอัดคลิปนะครับ เวลาดีๆมุมดีๆเนี่ยถ้าไม่งั้นเนี่ยแถวนี้เสียงดังมากเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เมื่อวานนี้น่ากลัวมากจุดพลุ เขาจุดพลุกัน ตรงแถวต้นโพมันมีงานเทศกาลประจำจังหวัดอยู่ นะ ก็ดังปึ้งปังปึ้งปังแบบว่าบ้านสะเทือน มันดังอะไรขนาดนั้น พี่เข้มงงมากแถวนี้จะเป็นแถวที่แบบว่า คึกคืนกว่าบ้านเก่ามากเลย นะ ดังนั้น topic ของเรานะเกี่ยวข้องกับมุมดีๆแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะดูดวงกันก็คือมุมดีๆของคุณที่คนอื่นอาจไม่รู้คืออะไร เรามาดูกันสินะครับว่ามุมดีๆนะของคุณนะที่แบบว่าคนอื่นอาจจะยังไม่รู้นะ หรือบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะแต่มันเป็นมุมดีๆที่เราจะดึงดูดคนอื่นเข้ามารักเราชอบเราอะไรประมาณนี้แล้วก็ไอ้มุมดีๆเหล่านี้เนี่ยเวลาอยู่กับเพื่อนนะเราก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวก็มีความสุข อยู่กับ ตัวเองก็ยังมีความสุขเลยนะ แน่นอนว่ามันก็สามารถดึงดูดคู่ชีวิตได้ด้วย กองที่1นะนี่คือกองเรือ กองที่2นะครับนี่กองม้าและกองที่3นะครับนี่บิชอปครับให้เพื่อนนะกดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่1นะครับกองที่1ของเรานี้นะครับก็คือกองเรือนะครับไพ่ที่เพื่อนๆเลือกคือ The Empress นะ ไพ่ Empress นี่สวยมากนะครับบอกถึงว่าชาวกองนี้เนี่ยมี ความสวยความงามอยู่รายล้อมรอบตัวพลังงานนะครับ Feminine Energy เนี่ยสูงนะครับ นี่คือจิตเดิมแท้หรือว่าตัวตนเดิมแท้ของเพื่อนๆนะถ้าใครยังรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้เรายังไม่มีความเป็น feminine เลยอยู่กับตัวนะครับ เราสามารถเอาตัวเองมาวางอยู่ในพลังงานเหล่านี้เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ นะครับถ้าคุณต้องการนะ ก็เอาตัวเองมาวางอยู่ในพลังงานเหล่านี้ได้เลย ข้อดีของเราเนี่ยคือความงามนะความ feminine ถ้าเป็นผู้ชายมาเลือกกองนี้คุณก็จะมีความอ่อนโยนอ่อนหวานมากกว่าผู้ชายคนอื่นทั่วไปนะครับก็จะเป็นคนที่แบบว่า คนรอบข้างรักคนรอบข้างชอบ หรือว่าอ่อนโยนนะรักสัตว์อย่างเงี้ยสัตว์ก็ชอบสัตว์ก็รัก ไปเจอสัตว์ที่ไหนอย่างเงี้ยนะครับสัตว์ก็จะไม่ค่อยกลัว เนี่ยคือ energy ของคุณนะลองไปดูซิว่าใช่หรือเปล่านะ energy แรก เดี๋ยวเรามาดู energy อื่นๆกันบ้างนะครับ ขอส่องดูตัวตนของคุณหน่อยซิ ขอส่องดูตัวตนของคุณหน่อยครับ ราชาถือดาบนะครับเด็กถือเหรียญ1ไม้ แล้วก็ Eight of Pentacles ครับ8เหรียญ ชาวกองเนี้ยมักจะชอบใช้เวลานะอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบ Energy มันจะดีอ่ะดีเพราะว่าคุณนะชอบใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักนะสิ่งที่ตัวคุณรักสิ่งที่ตัวคุณชอบ นั่นหมายความว่า คุณจะมีความสุข อยู่กับตัวเองก็มีความสุข ที่มีความสุขเพราะว่าเราได้ทำงานหรือทำสิ่งที่ชอบอ่ะ โดยที่ไม่ต้อง เขาเรียกว่า ไม่ต้องมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องก็ได้อ่ะ มันเป็นชีวิตที่ไม่ต้องไป depend on คนอื่นไง มันเป็นชีวิตที่เราชอบตัวเองในมุมเนี้ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไป depend on คนอื่นไปขึ้นกับคนอื่นมากนัก ชอบทำสิ่งที่มี passion นะอะไรก็ตามที่มี passion เนี่ยเราจะทำนะครับ เมื่อคุณมี passion กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ คนอื่นๆก็จะมี passion กับคุณ นะเพราะเวลาที่คุณพูดเรื่อง เหล่านั้นนะเรื่องที่คุณชอบอ่ะ คุณก็จะพูดด้วยความสุข คุณก็จะพูดด้วยความมั่นใจ นะและเมื่อคุณมีความสุขความมั่นใจเสร็จปุ๊บเนี่ย ใครเห็นใครก็รักนะครับ self confidence นะมันเป็นตัวที่ดึงดูดความรัก นะ self confidence คือความมั่นใจ ในตัวเอง นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่แบบเพื่อนๆดึงดูดเข้ามานะ แล้วก็สามารถดึงดูดเข้ามาได้นะครับดึงดูดใครก็ตามนะที่เข้ามาในชีวิต เขาก็จะตกหลุมรักคุณนะครับแล้วก็ชอบทำงานงานเดิมๆเนี่ยทำซ้ำๆไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยไม่เบื่อเลยนะครับทำได้เรื่อยๆ นี่คือข้อดีของคุณนะแล้วก็มักมองโลกตามความเป็นจริงนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเป็นคนที่ฟาดฟันนะครับคือไม่ใช่มีแค่ความอ่อนโยนอย่างเดียวนะแต่ยังมีความแข็งแกร่งด้วย ไหนดูซิ แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีกไหมเกี่ยวกับตัวเรา Seven of Cups ครับ7ถ้วย Ace of Cups ครับ1ถ้วย Two of Cups 2ถ้วย The Fool โอ้โห The Fool นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการ manifest เป็นช่วงของการทำแล้วทำได้จริง ชาวกองนี้เวลาที่คุณต้องการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามีการติดต่อกับคนอื่น ติดต่อ นะมี connection เพิ่ม connection ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมาก การเดินทางการผจญภัยการเป็นคนที่แบบไร้ๆเบาๆการเป็นคนชิลๆเป็นคนสบายๆ จะดึงดูดให้คุณได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินนะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะช่วงนี้ นะแล้วก็การ manifest เนี่ยไปได้ดีเลยนะครับแล้วก็ไปด้วย feminine energy เขา feminine energy ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปยอมเขาหรือว่าใครเป็นผู้ชายมาเลือกกองนี้ feminine energy อ๋อฉันทาปากแดงเลยทาเล็บแดงด้วยเป็นผู้หญิงเลยอะไรอย่างนี้ดีไหมห้อยกระเป๋าแบบผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ความหมายนั้นนะครับ feminine energy นี่หมายถึงว่าในเชิงบุคลิกภาพก็ได้ความอ่อนโยนก็ได้ นะเป็นความเป็นสุภาพบุรุษก็ได้แต่ว่าความเป็นสุภาพบุรุษที่ไม่ได้แบบไม่ได้เข้มแข็งเกินไปไม่ได้ทิ่มแทงเกินไปอ่ะแต่จะเป็นความอ่อนโยนที่เรามีให้กับเด็กให้กับผู้หญิงให้กับสัตว์โลก เป็นการที่เรา เขาเรียกว่า อะไรอ่ะแบบอ่อนโยนอ่ะใช้ความอ่อนโยนอ่ะนะ มากกว่าความแข็งอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับแล้วไพ่นี่อยากบอกอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับชาวกองนี้แต่ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการ คู่ค้าสมาคมนะ connection ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากคุณจะมี connection ได้ดีมากนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องการเงิน ก็ดึงดูดได้แต่เรื่องความรักเนี่ยจะดึงดูดได้อย่างรวดเร็วรุนแรงนะครับชาวกองนี้คุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะ แต่พี่เข้มเชื่อว่าข้อดีมุมดีๆเหล่านี้ทุกคนรู้นะตัวคุณเองก็น่าจะรู้นะครับใครยังรู้สึกว่าตัวฉันเองนะ ยังไม่มีมุมนี้คุณสามารถเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ฉันเพิ่มมันก็เพิ่มไม่ได้ฉันไม่คู่ควรอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องกลับไปทำงานกับจิตใต้สำนึกที่คุณเรียนรู้อะไรมาตั้งแต่ตอนเด็กเพราะว่าจิตเดิมแท้ของคุณน่ะ คุณมี feminine energy สูงแล้วมันจะช่วยคุณได้ในเกือบๆทุกเรื่องของชีวิตเลยนะครับอย่างน้อยหนึ่งคือเรื่องความรักสองคือ connection อีกเรื่องหนึ่งการเข้าสังคมช่วยหมดนะ คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้และยังเป็น feminine energy ได้อยู่ยังใช้ energy เหล่านี้ได้อยู่นะครับ และคุณจะดึงดูดความรักเข้ามา โอเคเจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่2นะครับกองที่2ของเราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือมุมดีๆของคุณที่คนอื่นอาจไม่รู้คืออะไรเรามาดูกันนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ The Chariot นะครับเป็นไพ่ Chariot ไพ่รถศึกนะครับ ชาวกองนี้เป็นคนขยันขันแข็งนะอาจจะมีการเดินทางนะครับมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนชอบการเดินทางนะครับหรือไม่ก็ทุกๆการเดินทางเนี่ยจะมีการเสริมดวงให้คุณนะคือพอมีการเดินทางไปดูไอเดียนั้นไอเดียนี้คุณก็จะโชคดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับขอส่องพลังงานของคุณก่อนนะครับเด็ก ถือไม้ ราชินีถือถ้วยเด็กถือถ้วยเอามีเด็ก2ใบนะครับแล้วก็5เหรียญ ชาวกองนี้ข้อดีของเราคือเราไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กคุณจะเป็นผู้ใหญ่คุณจะเป็นคนที่รับฟังนะครับคอยรับฟังคนอื่นเสมอนะธาตุน้ำในดวงเนี่ยค่อนข้างเด่น นะ ถ้าคุณเป็นเด็กเนี่ยลักษณะของความเป็นเด็กคือความเป็นเด็กที่อ่อนโยนเป็นเด็กที่นอบน้อมเป็นคนที่มีความนอบน้อมนะ นำหน้า ข้อดีก็คือเกิดความนอบน้อมนะครับผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับมีคนอยาก take care อยากดูแลอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นข้อดีของเรานะครับมีความเป็นนักสำรวจ นะนักสำรวจก็คือเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบ ถ้ามีอะไรใหม่ๆให้สำรวจนะครับอย่างเช่นเดินทางไปสถานที่ใหม่ๆไปเจออะไรใหม่ๆ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็น ผู้สำรวจ นะแล้วก็ เอาสิ่งนั้นๆนะมาเป็นไอเดีย คุณก็จะได้ไอเดียจากสิ่งใหม่ๆที่คุณ ไปทำงานลงมือลงแรงหรือว่าเดินทางไปมองมุมนั้นนะครับ เป็นนักตั้งสมมติฐานอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นนะครับอยากรู้อยากเห็นในด้านที่ดีนะ ก็เลยจะเป็นทำให้เราเป็นคนที่แบบ ก้าวหน้าเพื่อหาคำตอบนะครับ แล้วก็เวลาพูดนะครับเรามักจะพูดแบบนอบน้อมเป็นคนที่นอบน้อมเป็นคนที่มีความนุ่มนิ่ม Feminine Energy ก็สูงนะชาวกองนี้ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่มี Feminine Energy นะครับรู้จักเป็นห่วงเป็นใย แต่อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างตรงที่ว่าจิตของเราจะคุ้นชินกับความรู้สึกขาดเลยทำให้เราแบบเป็นคนที่แบบมีความขี้กลัวมีความขี้กังวลอยู่บ้างนะครับ Five of Pentacles นะครับขี้กลัวขี้กังวลนะกลัวความยากจนอย่างนี้อยู่ ขอดูซิมุมดีๆอย่างอื่นแล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในต่อไปนี้จะมีอะไรบ้างนะสำหรับชาวกองนี้อุ้ยช่วงนี้มีความวิตกกังวลสูงเลยนะเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องคิดมากนะครับทำให้เราต้องมี action นะครับแก้ปัญหาต่างๆ ถ้าคุณ อยากรู้เรื่องความรักหรือว่าเรื่องความรักดึงดูดคุณให้มาเลือกกองนี้แล้วก็ กองนี้เนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดความรักนะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์นะครับคือเสน่ห์ในแบบผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายคุณจะมีความอ่อนโยน นะเนี่ยกองนี้ก็มี Empress อีกแล้วนะกองเมื่อกี้ Empress เด่นกองนี้ Chariot เด่นก็จริงแต่ว่าก็มี Empress ด้วยนะครับแม้คุณจะเป็นคนที่แบบนักลุยงานชอบเดินทางอย่างเงี้ยนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีเหตุการณ์ให้เดินทางแต่จะมีคนแบบมารุมมาตุ้มรุมล้อมนะมาชอบมารักคุณจนบางทีคุณก็รู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วบางทีก็อยากใช้เวลาของตัวเองอยากมีเวลาของตัวเอง บ้าง นะเพราะว่าคนมารุมเยอะเหลือเกินนะครับใครๆก็ชอบชาวกองนี้นะครับ The Chariot นะ มีเกณฑ์ได้เดินทางอ่ะพี่เข้มว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางช่วงนี้แล้วก็เป็นการเดินทางที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยพร้อมด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่เนี่ยอยากแนะนำอะไรแล้วจะเกิดอะไรต่อจากตอนนี้ ขอดูคำแนะนำกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อจากนี้ซิSeven of Swords นะ Eight of Pentacles The Tower นะครับ The Sun โอ้ The Tower จริงๆเป็นไพ่ที่น่ากลัวนะครับแต่ว่ามี The Sun เข้ามาประกบด้วยตรงนี้ก็หมายถึงรางวัลหรือเรื่องเซอร์ไพรส์ที่มันเกิดขึ้น เร็วๆนี้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เราแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะ มีคนแบบแอบเซอร์ไพรส์อะไรเราอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนบางคนนะอาจจะมาพร้อมเรื่องไม่ดีก่อนตอนแรกๆ เช่นสมมุติว่าเพื่อน รักเนี่ยรักมากเลยนะ สมมตินะแล้ววันหนึ่งเขาแบบ ตีตัวออกห่างหรือว่า เรารู้สึกว่าเขากลิ่นแปลกๆเขาไม่ค่อยดีกับเราเหมือนที่เคยอะไรเงี้ย เราก็จะพบว่าวันนี้เขาน่าจะอยู่ในสถานะอื่นแล้วที่เรารู้สึกว่า เราอาจจะเป็นเพื่อนกันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมีมุมประมาณนี้คือเราก็จะเป็น เรื่องที่เรา ได้รับโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว บางทีก็เสียเพื่อนไปโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวแต่มันทำให้ชีวิตของเรามีช่องว่างมากขึ้นมีเวลาว่างมากขึ้นได้หันกลับมาใช้ชีวิตในแบบของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ช่องว่างตรงนั้นก็ยังนำพาคนอื่นให้เข้ามารักเข้ามาชอบเรา ได้ด้วย นะให้เข้ามาเป็นเพื่อนก็ได้นะมีเพื่อนใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คงไม่รุนแรงขนาดนั้นนะจะเป็น ไพ่เนี่ยจะเน้นเป็นที่เรื่องดีๆเรื่องเซอร์ไพรส์มากกว่า นะครับเซอร์ไพรส์ในสิ่งดีๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยให้เข้ามาทำเรื่อยๆนะใครที่แบบยังมีการว่างงานอยู่นะครับ อย่างน้อยคุณจะมี เขาเรียกว่า มีงานมีอะไรมาให้ทำอ่ะ จะมีจ็อบพิเศษเข้ามาเสมอๆนะ ไม่ได้โชคร้ายนะครับจะมีจ็อบพิเศษพิเศษเข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นดวงของชาวกองนี้นะครับ กลับมานะครับมาดูกันซิว่ามุมดีๆของคุณเนี่ยที่คนอื่นอาจจะไม่รู้คืออะไรบ้างคือการที่หนึ่งคือคุณมี energy ของความเป็นเด็กนะไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ นะครับแล้วก็ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะคือยินดีที่จะรับฟังคนอื่นเสมอๆแต่อาจจะมีความขี้วิตกกังวลนิดนึงและช่วงนี้มันมีเหตุจำเป็นที่ทำให้เราต้องวิตกกังวลนะครับแต่คุณจำไว้เลยว่าอะไรก็ตามที่คุณเสียไปอ่ะคุณไม่ต้องไปเสียดายนะเพราะมันเป็นสิ่งที่จักรวาลคัดสรร คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าหรือเท่าเทียมกัน เข้ามาในชีวิตนะครับส่วนมุมดีๆของคุณคือการริเริ่มการเริ่มต้นใหม่การเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นนะครับการมีความเป็นเด็ก energy ของความเป็นเด็กนะครับแล้วก็ feminine energy เนี่ยสูงนะครับเป็นคนขยันเนาะออก action เองทำอะไรเองมีคนมารุมล้อมนะแต่คุณจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณเพราะดูแล้วคุณกำลังยุ่งๆในช่วงนี้ด้วย เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเรานี้คือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือมุมดีๆของคุณที่คนอื่นอาจ ไม่รู้คืออะไรนะครับไพ่ Temperance เลือกนะครับกับกองบิชอปของเรา Temperance นะครับ Temperance จะเป็นไพ่ของการปรับตัวนะปรับตัวเก่งนะครับปรับตัวเข้ากับสถานการณ์นะครับ แล้วก็ ความหมายของการเดินทางเนี่ยก็ได้นะการค้นพบสิ่งใหม่ๆ นะครับ การพุ่งไปยังเป้าหมาย นะแล้วก็เป็นภพสุภะของโลก ไพ่ Temperance เป็นภพสุภะของโลกนะครับหมายถึงสิ่งดีๆความเจริญงอกงาม สิ่งที่เป็นหลักธรรมก็ได้นะที่นำพามาซึ่งความงอกงาม ขอส่องมุมดีๆของคุณหน่อยสินะครับกับไพ่ Temperance ครับ6เหรียญนะครับ Devil นะครับ1ถ้วย แล้วก็ Five of Pentacles นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะลักษณะของชาวกองนี้คือคุณนะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะชอบให้เป็นผู้ให้นะครับปรับตัวเก่งแต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็ มีเขาเรียกว่า มีลูกเล่นนะมีลูกเล่นมีลูกล่อลูกชนนะคุณจะเก่งในเรื่องนี้นะครับมีลูกเล่นมีลูกล่อลูกชน นะมีไพ่เดวิลด้วยลักษณะก็คือฉลาดแกมโกงอ่ะ เป็นคนที่ฉลาดแกมโกง ในความหมายก็คือไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนขี้โกงนะแต่ฉลาดแกมโกงในที่นี้หมายถึงว่า ตัวคุณมีเทคนิคมีลูกเล่นมีความแพรวๆอยู่กับตัว นะครับความแพรวๆตรงนี้นะครับ มัน ทำให้คุณทันคนทันโลก นะใครจะมาหลอกมาตุกติกอะไรเงี้ยคุณจะรู้ทัน คนโกง นะแล้วก็ มีความเก่งในเรื่องของการวางแผนได้อย่างซับซ้อนนะครับ เก่งในเรื่องของการเก็บหอมรอมริบเก็บเงินนะครับ ไพ่หนึ่งถ้วยนี้ก็ยังบ่งบอกว่าเป็น คนน่ารักนะครับ เป็นคนที่มีเมตตา มีความน่ารักแล้วก็ความ เมตตา ห้าเหรียญ คือชาวกองนี้ข้อดีก็คือ เราเป็นคนที่ใช้ชีวิตไม่ประมาท นะอะไรที่เราแบบว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่มีอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะอัปเกรดให้ตัวเองมีนะครับแต่ต้องระวังนิดนึงเพราะชาวกองนี้มักจะโฟกัสสิ่งที่ตัวเองยังไม่มีสิ่งที่ตัวเองขาดอะบ่อยนะครับ จึงทำให้เราเก่งในเรื่องของการโฟกัสจิตของความขาด นะอาจจะต้องระวังตรงนี้นะครับ ความขาดความกลัวความระแวงความกังวลพวกนี้นะครับ ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่า แล้ว นะมุมดีๆนะครับขอส่องมุมดีๆของคุณซิ มีอะไรอีกไหมที่ไพ่อยากบอก มุมดีๆกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราในตอนนี้ Nine of Cups ครับ Death เมื่อเช้านี้บางคนก็เจ้าชู้ Ace of Rods นะครับแล้วก็ Nine of Cups ลักษณะของคุณนะคือคุณเป็นคนที่แบบว่าคุยแล้วก็คุยสนุกนะ แล้วก็กล้าที่จะตัดใจ สับรางเก่งมากนะถ้าสมมติว่าคุณแบบ มีความเจ้าชู้อย่างเงี้ยคุณจะสับรางเก่งมาก คุณจะมีความแบบ ก็มีแฟนมีเพื่อนมีเพื่อนหลายๆคนนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่พร้อมจะให้สถานะเนี่ย คุณก็กล้าที่จะยังไม่ให้สถานะนะก็คือไม่กลัวว่าใครจะหลุดไปจากชีวิตนะ แต่ก็คืออยากให้ทุกคนอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับ energy มันก็เลยคล้ายคนที่มีความเจ้าชู้เนาะ เป็นลักษณะที่ ลักษณะของ energy ที่คล้ายนะครับคล้ายความเจ้าชู้นะครับ ข้อดีของคุณคือคุณมีพวก passion นะครับ เป็นคนที่มี passion กับการดำเนินชีวิตนะครับการใช้ชีวิต ช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาจีบเหมือนกันแต่คนที่เราดึงดูดเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อม นะพร้อมที่จะมีแฟนหรือมีคนรัก นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราคบเป็นเพื่อนก็ได้ แต่ชาวกองนี้คุณรู้ทันอยู่แล้วว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟน นะคุณยังไม่พบเป็นเพื่อนยังไม่คบเป็นเพื่อนก็ได้ แต่ก็ยังสามารถจะแบบ คบเป็นคนรู้จักนะยังไม่ต้องคบเป็นแฟนเป็นเพื่อนก็ได้เป็นคนรู้จักก็ได้ ตัวคุณก็จะเขาเรียกว่า สามารถที่จะ มีเขาไว้ในชีวิตนะและเขาเพิ่ม ความมีเสน่ห์ให้กับตัวเราอะ เพราะคนก็ยังมองเห็นอุ้ยคนมีเสน่ห์ขนาดนี้รู้จักกันอย่างเงี้ยนะครับ อารมณ์เหมือนพวกอะไรอะ ไอ เซเลบอะที่เขาคบกันเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อหน้าตาในสังคมไอ้เซเลบคนนั้นคบคนนี้คนนี้คบคนนั้นอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือพี่เข้มไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปคบหรือว่าไปให้สถานะใครทันทีนะครับ แต่หมายถึงว่าคบแบบเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยนะคุณก็จะได้เปรียบคนอื่นมากๆนะครับ แน่นอนว่ามีนะมีคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงหรือว่าแบบมีเสน่ห์อยากมาเดินใกล้ๆอยากมาเดินเคียงข้าง นะแล้วก็มีการมาหยอดมุกหยอดหวานอะไรให้คุณ นะครับ แน่นอนในช่วงนี้นะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกและคำแนะนำครับ คุณต้องใช้เวลาในการดูคนนะเนี่ย แล้วขอให้มั่นใจในเสน่ห์นะครับ ชาวกองนี้ยังไงยังไงคุณก็มีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ มีแรงดึงดูดอยู่แล้วนะครับ ให้ดึงนะเสน่ห์ด้านนี้ออกมาใช้ คุณมีความอ่อนโยนนะครับ คุณก็ดึงความอ่อนโยนออกมาใช้ ดึง Feminine Energy ออกมาใช้ ราชินีถือถ้วยกับ Empress ก็ปรากฏอีกแล้ว นะ ไพ่สองใบนี้นี่จะมีความหมายมากนะครับ ออกมาค่อนข้างบ่อยกับไพ่สำรับนี้กับคำถามนี้นะครับ แล้วคุณสามารถนะใช้ความเป็นหญิงก็ได้ นะความเป็นผู้หญิงนะครับ ความอ่อนโยน แล้วก็ใช้เวลา ไปเรื่อยๆนะครับ คำว่าไปเรื่อยๆในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าใช้แบบ ใช้ไปมั่วนะครับ ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยก็ได้ ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง ใช้เวลาในการ เขาเรียกว่า เพิ่มพูนนะครับ เพิ่มพูนทักษะของเรา นะก็สามารถทำได้นะครับ ชาวกองนี้คุณมีคารมดีอยู่แล้ว ดังนั้นใครที่ยังรู้สึกว่าตัวเรายังไม่มีคารมอะไรเงี้ย คุณสามารถที่จะเอามา เพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้ นะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีคารมนะครับ เร็วๆนี้ ชาวกองนี้โดดเด่นนะครับ ที่1คือคารมนะครับ2คือความฉลาดแกมโกงนะครับ การเป็นผู้ให้ก็ยังเป็นข้อดีของเรานะครับ แล้วก็เวลาพูดจาอะไรแบบนี้ เข้าใจเลือกใช้คำพูด ปรับตัวเก่ง นะ อันนี้คือมุมดีๆนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยตกหลุมรักคุณอยู่แล้ว ถ้าใครยังมองไม่เห็นด้านดีๆของตัวเองในมุมนี้นะครับ คุณก็สามารถจะเอาตัวเองเนี่ยมาวางอยู่ใน นะมุมนี้เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ โอเคนะครับ ครบถ้วนแล้วกับชาวกองที่3นะเจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันดีกว่านะ ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะครับ ก็คือ Three of Coins นะครับ 3 เหรียญนะครับ เป็นลักษณะของคนที่แบบกำลังสนุกกำลังมีความสุขเลย โยนเหรียญไปมานะครับ Three of Coins เนี่ยความหมายเนี่ยเป็นความหมายที่ดีนะ เป็นคนที่แบบ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ เป็นคนที่รับฟังคนอื่นได้นะครับ เป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็เก่ง นะเป็นคนที่แบบพูดคุยเรื่องเงินเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือมุมดีๆของคนอีกมุมหนึ่งที่คนอื่นๆก็อาจจะยังไม่รู้ที่ต้องแอดเข้าไปในคำทำนายด้วย โอเคเดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้เนี่ยจึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆนะครับอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องรับไปเนาะ โอเคเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับคลิปสไตล์นี้นะครับ ชอบคำทำนายสไตล์นี้เพื่อนๆสามารถที่จะ ติดต่อเข้ามานะครับดูดวง หลังไมค์ดูดวงส่วนตัวอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้นะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ชอบการดูดวงเนี่ยก็สามารถขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มก็ได้เช่นกัน นะครับก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยาก จะเลือกแบบไหนนะครับก็มี หลายแบบหลายแนวให้เลือกครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆยังสามารถที่จะ กดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่อง นะครับแล้วก็ Subscribe Like Share เนี่ยก็เป็นปุ่มที่กดฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะ สะดวกทางไหนก็ support กันทางนั้นเนาะในช่องของเรายังมีคลิปอีกเยอะแยะมากมายนะครับและถ้าเพื่อนๆเบื่อดูดวงแล้วเนี่ยเพื่อนๆแบบอยากฟังอะไรใหม่ๆนะครับ ดูอู่ซ่อมความรักนะพี่เข้มได้ทำ channel แยกเป็น channel ที่ แนวให้คำปรึกษาเรื่องความรักนะ อู่ซ่อมความรักอย่าลืมนะครับกดเข้าไปดูนะครับเจ้าของเดียวกันกับบ้านอาคมแล้วเจอกันนะครับในทุกๆคลิปของ เครือนะเครือพี่เข้มนะครับและพบกันสวัสดีด้วยครับ